พอพูดถึงสิ้นปีเนี่ย ภาพในหัวของหลาย ๆ คนก็คงจะเป็นเสียงพลุ การเคาท์ดาวน์การเฉลิมฉลองกันใช่ไหมครับ แต่ว่าที่จังหวัดกระบี่เนี่ยเขามีวิธีต้อนรับปีใหม่ที่แตกต่างออกไป แล้วก็น่าสนใจมาก ๆ เลย นั่นก็คือการสวดมนต์ข้ามปีครับ เราลองมาดูกันดีกว่าว่ากิจกรรมนี้มันมีอะไรพิเศษซ่อนอยู่ และนี่เลยครับ คือประกาศฉบับจริงที่เป็นที่มาของเรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้ แค่เห็นโปสเตอร์ก็รู้สึกได้เลยเนอะว่ามันไม่ใช่งานปาร์ตี้ธรรมดาทั่วไปแน่นอน แต่เป็นงานที่มีความสำคัญทางวัฒนธรรมของจังหวัดกระบี่เลยทีเดียว เอาละครับ เดี๋ยวเราจะมาค่อยๆ แกะดูรายละเอียดจากประกาศฉบับนี้กัน โอเค ก่อนอื่นเลยเนี่ยเรามาทำความเข้าใจกันก่อนดีกว่า ว่าคำว่า สวดมนต์ข้ามปีที่เราพูดถึงกันเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ คือบางคนอาจจะยังไม่ค่อยคุ้นเคยนะครับ สวดมนต์ข้ามปีเนี่ยมันไม่ใช่แค่การไปวัดสวดมนต์ปกติทั่วไปนะ แต่มันคือการใช้ช่วงเวลาที่ต้องบอกว่าพิเศษที่สุดของปีเลยก็ได้ ก็คือช่วงรอยต่อระหว่างปีเก่ากับปีใหม่เนี่ยแหละครับ มาสร้างสมาธิ สร้างความสงบให้กับจิตใจของเราเอง ลองนึกภาพตามนะครับ แทนที่จะเป็นเสียงพลุที่ดังสนั่น ก็เปลี่ยนมาเป็นเสียงสวดมนต์ที่สงบเย็นแทน เพื่อให้เราก้าวข้ามสู่ปีใหม่ไปแบบ มีสติ แล้วก็เริ่มต้นด้วยความรู้สึกดีๆ ครับ ฟังแล้วก็น่าสนใจมากเลยใช่ไหมครับ ทีนี้สำหรับใครที่เริ่มสนใจแล้วว่า เอ๊ะถ้าอยากจะไปร่วมงานแบบนี้บ้างเนี่ย ต้องไปที่ไหน เมื่อไหร่ยังไง มาครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันเลย แน่นอนครับว่างานนี้จัดขึ้นในคืนวันที่ 31 ธันวาคม คือเป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นในช่วงเวลาที่ทุกคนกำลังเคาท์ดาวน์กันเลย แล้วก็จะต่อเนื่องยาวไปจนข้ามเที่ยงคืน เข้าสู่วันแรกของปีใหม่เลยครับ แต่ว่าไม่ต้องรอจนถึงเที่ยงคืนเป๊ะๆนะครับ กิจกรรมเนี่ยเขาจะเริ่มกันตั้งแต่4ทุ่มเลย ก็คือมีเวลาให้เราได้เตรียมตัว เตรียมใจ ปรับจูนจิตใจให้สงบ ก่อนที่จะถึงโมเมนต์สำคัญจริง ๆ ตอนเที่ยงคืนนั่นเอง สำหรับสถานที่จัดงานหลักนะครับ ก็คือที่วัดแก้วโกรวาราม ซึ่งต้องบอกเลยว่า วัดนี้ไม่ใช่แค่วัดธรรมดานะครับ แต่เป็นถึงพระอารามหลวงเลย ก็คือเป็นวัดสำคัญคู่บ้านคู่เมืองของกระบี่เขาเลยล่ะครับ การที่เลือกจัดงานหลักที่นี่เนี่ย มันก็บอกได้เลยว่างานนี้สำคัญขนาดไหน แล้วก็มีข่าวดีด้วยนะครับสำหรับคนที่ไม่สะดวกเดินทางไปที่วัดแก้วโกรวาราม คือไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนในกระบี่ ก็สามารถเข้าร่วมกิจกรรมนี้ได้เหมือนกัน เพราะเขาจัดที่วัดใกล้บ้านทุกแห่งเลยครับ เรียกว่าอยากให้ทุกคนได้มีโอกาสเริ่มต้นปีใหม่ด้วยสิ่งดีๆ กันอย่างทั่วถึงจริง ๆ โอเคครับ งั้นเรามาสรุปข้อมูลสำคัญกันอีกทีนะครับ กิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีจากคืนวันที่ 31 ธันวาคม เริ่ม4ทุ่มเป็นต้นไป สถานที่หลักคือวัดแก้วโกรวาราม หรือจะไปที่วัดใกล้บ้านก็ได้ ใครที่สนใจก็สามารถไปร่วมงานกันได้เลยครับ เอาล่ะ พอเรารู้แล้วว่างานจัดที่ไหนเมื่อไหร่ คราวนี้เรามาดูกันในเชิงลึกขึ้นอีกนิดดีกว่าครับ ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยงานนี้มันมีความสำคัญยังไง แล้วใครกันที่เป็นคนจัดงานนี้ขึ้นมา คือเป้าหมายของงานนี้เนี่ย มันลึกซึ้งกว่าแค่การเขาน์ดาวน์ฉลองปีใหม่ทั่วไปนะครับ หลักๆเลยก็คือ 1. เพื่อเสริมสิริมงคล พูดง่ายๆก็คือการสตาร์ทปีใหม่ด้วยพลังบวก ด้วยสิ่งดีๆ ให้กับชีวิตนั่นเองครับ 2. คือการถวายเป็นพระราชกุศล ซึ่งก็เป็นธรรมเนียมปฏิบัติที่สำคัญมากๆ และแน่นอนครับว่าทั้งหมดนี้ก็คือการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีพุทธศักราช 2569 แบบที่ทั้งเป็นทางการแล้วก็สงบงามด้วยครับ โอ้ แล้วคนจัดงานนี้ก็ไม่ใช่ธรรมดานะครับ เรียกได้ว่าเป็นการร่วมมือกันครั้งใหญ่เลย ทั้งหน่วยงานของจังหวัดเอง ไม่ว่าจะเป็นสำนักงานวัฒนธรรม หรือสำนักงานจังหวัด แล้วก็ยังมีคณะสงฆ์ของจังหวัดกระบี่ด้วย คือการที่หลายฝ่ายมาร่วมมือกันจัดงานสเกลนี้เนี่ย มันสะท้อนให้เห็นชัดเจนเลยครับว่า จังหวัดกระบี่ให้ความสำคัญกับกิจกรรมนี้มากๆ และสุดท้ายครับ หลังจากที่เราได้รู้รายละเอียดทั้งหมดกันไปแล้วเนี่ย ทางผู้จัดงานเขาก็มีคำเชิญชวนส่งตรงมาถึงพวกเราทุกคนด้วยครับ ในประกาศเนี่ยเขาเขียนไว้ชัดเจนเลยค่ะว่า ขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนเข้าร่วมกิจกรรม ซึ่งคำพูดนี้มันก็คือการเปิดกว้างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามที่มีจิตศรัทธา ก็สามารถมารวมตัวกันในค่ำคืนที่พิเศษแบบนี้ได้ สรุปแล้วนะครับ กิจกรรมทั้งหมดนี้ก็คือ โอกาสที่ดีมากๆ ที่เราจะได้ใช้ช่วงเวลาเปลี่ยนผ่านของปี มาชำระล้างจิตใจของเราให้มันสงบ ให้มันบริสุทธิ์ เพื่อที่จะได้เตรียมตัวต้อนรับปีใหม่ด้วยความหวัง แล้วก็ความเป็นสิริมงคลอย่างแท้จริงครับ เรื่องราวทั้งหมดนี้เนี่ยก็นำเรามาสู่คำถามสุดท้ายที่น่าคิดเหมือนกันนะครับว่า ในยุคที่การฉลองปีใหม่มันเต็มไปด้วยแสงสีเสียง ความสนุกสนานแบบสุดเหวี่ยง แต่การที่ยังมีคนจำนวนไม่น้อยเลยที่เลือกจะใช้ช่วงเวลานี้ กับความสงบ กับกิจกรรมทางจิตวิญญาณแบบนี้ มันกำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับสังคมไทยในปัจจุบันหรือเปล่า ก็เป็นคำถามที่อาจจะไม่มีคำตอบที่ตายตัวนะครับ แต่ก็น่าเก็บไปคิดต่อไม่น้อยเลยทีเดียว